โจรร้ายเข้ามาในบ้านหลังหนึ่งช่วงบ่ายๆจับชายหญิงสองคนมัดไว้ใช้มีดจี้ฝ่ายชายแล้วก็สั่งว่าให้เอาทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดมาให้เดี๋ยวนี้ฝ่ายชายเริ่มสะอึกสะอื้นแล้วก็พูดว่าอยากได้อะไรก็เอาไปทั้งหมดเลยแต่ได้โปรดแก้มัดผู้หญิงและปล่อยให้เธอรีบหนีไปด้วยเถอะโจรร้ายถึงกับหยุดแล้วก็หันมามองหน้าฝ่ายชายด้วยความชื่นชมคุณเนี่ยรักภรรยามากเหลือเกินนะ ฝ่ายชายนิ่งเงียบแล้วก็ส่ายหน้า ไม่ใช่หรอกคือว่าภรรยาผมกำลังมาแล้วก็คิดว่าตอนเนี้ยใกล้จะถึงแล้ว <laughs> งานงอกแน่ตายเป็นตาย